เฮ้ยเอ้ยแล้วมึงไม่เอาเบาะขึ้นไปดีๆวะทำงานทำไมโอ้ไอ้บ้ามันเป็นเบาะ welcab
ว่าทำงานเป็นว่า
สุดยอด รถโคตรถูกจัดโคตรง่าย ขับโคตรดี และวันนี้ผมขอกราบเรียนทุกท่านนะครับ กดไลค์กด subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงาน Super P รถมือสองทุกท่านด้วยนะครับ
คำเตือนรายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่ยังไม่มียานพาหนะคู่ใจ มองหาให้หวานใจหลานสะใภ้หรือกิ๊กรถมือสองคุณภาพดีรีวิวไม่หมกเม็ดขอเชิญทางนี้นะครับอาจจะมีคำหยาบคำไทยที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปถ้าฟังแล้วระคายหูกระผมขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ไม่น่าล่ะ เอามาโชว์เลย คันนี้เป็น welcab เลย คือมาอีกแล้วนะสำหรับที่ รถลูกกตัญญูอ่ะ เอ้ย คันนี้แม่งเจ๋งกว่าคันที่แล้วดีกว่า
รถลูกกตัญญู
รถลูกกตัญญูตาเด็กสมบูรณ์ทุยเฮ้ยแต่คันนี้แม่งไม่ต้องบิดตัวเองเลยว่ะ คันที่แล้วที่เราขายไปต้องต้องบิดออกมาอย่างนี้เองนะ
ใช่ต้องปิดเอง
เป็น manual แต่คันนี้เป็น auto เลย มาอีกแล้วนะ ต้องบอกว่าคันที่แล้วเนี่ยที่พลาดพลาดกันนะครับ ที่ทิ้งเบอร์ผมเอาไว้นะครับผม วันนี้ผมไม่ได้เก็บเบอร์พวกพี่นะครับสารภาพตรงๆ แต่ว่ามาแล้วนะครับผม Grandvia ตัวนี้เป็นปีเดิมเลยนะ ปี เก้าสิบเก้า แต่ว่ารถเนี่ยเป็นเบาะ welcab ทำมาให้เรียบร้อยมูลค่าเบาะเนี่ยต้องมีแตะ สองแสน บาทอยู่แล้ว แล้วตัวนี้เนี่ยพิเศษสุดก็คือเป็นเครื่อง สามพัน เหมือนเดิม และเป็น โฟร์ wheel drive เหมือนเดิมเช่นกัน สภาพนะโอเคมากๆนะครับ บอกเลยว่าดูดีจริงๆ ภายนงภายในอะไรต่างๆ ดูดีมากๆ กับอายุรถที่บอกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วสภาพนี้ ได้เลยนะ ช่องแอร์เห็นบ้างที่มีกระดาษอยู่อะเดี๋ยวพยายามหาให้อยู่นะ เดี๋ยวจัดการใส่ของใหม่เอาไปให้ เราทำการติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม จะเป็นตัวทีวีอ่าซึ่งมีมีกล่องมาให้ด้วย ติดทีวีรุ่นใหม่มาให้เลย มีกล่องช่องทีวีมาให้เรียบร้อย แต่ว่าผมหาตัวจับสัญญาณไม่เจอ ถ้าหาไม่เจอไงจริงๆอ่ะเดี๋ยวเป็นเป็นวิว Android ให้เลยดีกว่า พร้อมกับซิงเกิลทีวีจอกลางไปเลย ก็แบบสวยซิงค์ไปเลยนะครับผม ประตูนะ เป็นประตูสไลด์ทั้งสองบานใช่ไหมอายุ ยี่สิบสี่ ปียังไม่ลืมใช่ไหมตัวคันนี้ ยี่สิบห้า ปี ประตูไฟฟ้า
อ้าว โอเค
เป็นประตูไฟฟ้า
ดูดด้วย
อ่ะอายุ ยี่สิบห้า ปีประตูไฟฟ้า เป็นต้นแบบของ Alphard Vellfire เลย จะบอกว่ามันเป็นรุ่นพี่ของหลาย ๆ ตัวก็ไม่แปลกนะ ถ้าเห็นการกลับเบาะแบบเนี้ย คุณหน้าคุณตาเลยก็จะเป็นของพวกเวนจูรี่ใช่ป่ะ รวมถึงที่มันมีเจ้าตัวเอ่อซันรูฟสองตอนเนี่ย ก็เป็นรุ่นพี่ให้ของ Alphard แล้วก็ Vellfire นั่นเองนะครับผม และการขับขี่เนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเด็กเกินวัยจริงๆ ใครได้มาลองหรือใครชอบนะ หาหาคำว่าสมบูรณ์นะ คันนี้แหละเป็นหนึ่งของคำว่าสมบูรณ์เลย ใช้งานได้จริงอ่ะ ขับไปตจวได้สบายๆเลย ที่สำคัญคือเก้าอี้ตรงนี้เนี่ย ถ้าคุณยังมีคนที่คุณรักนะครับผมที่เขายังสามารถอยากไปเที่ยวได้ เขาคงไม่ได้อยากไปเที่ยวหรอกเนาะแต่ที่คุณยังสามารถพาเขาไปเที่ยวได้อ่ะ ผมว่าตัวเนี้ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะครับ การขึ้นลงจากรถเนี่ยไม่ต้องก้าวขาเลยนะครับ ไม่ได้ก้าวเดียวนะครับผมไม่ได้ติดแก๊สนะครับผมบอกก่อนนะ welcab นะครับผมแค่ตัวนี้ก็สองแสนกว่าบาทแล้วนะ ผมขายแค่ สองแสนแปดหมื่ เก้าพัน บาทเท่านั้น ไปดูซอกมุมกันหน่อย อ่าก่อนไปขับขี่ไปดูซอกมุมหน่อยว่าสองแสนกว่าบาทเนี่ยรถมีเบาะ welcab แล้วเนี่ยสวยไหมแค่ดูแค่เนี้ยมึงก็ได้คิดออกแล้วแหละว่ารถไม่เคยชน มึงขับพาพ่อแม่มึงเหยียบร้อยสี่ร้อยหกก็ให้มันรู้ไป เดี๋ยวไปดูกันครับว่าสวยจริงเปล่าไป โอเค ขุมพลังของเขาก็คือเครื่อง สามพัน ซีซี นะครับผมเป็นเบนซินนะอ่าเตือนไว้ก่อนเป็นเบนซิน ไม่ได้ติดแก๊สนะครับผมตาโตโยต้าเห็นโคตรชัดนะครับผมคานไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวไม่มีไร้สีมาก่อนนะครับผมสีต้องเป็นสีด้านเท่านั้นนะภายในห้องโดยสารนะครับผมไม่มีการเคลือบแลกเกอร์มาอย่างแน่นอนแค่เห็นคานใสๆคานงามๆเนี่ยสังเกตได้ก่อนเลยนะว่าอาจจะทำสีมามีการชนมาแต่นี่คือเดิมๆเลยอ่ะทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับผมฝาถ้าไม่ขยับจัด fitment เลยคงไม่ใช่นะผมมีการขยับจัด fitment นะผมแต่ว่าฝาเดิมจากโรงงานแน่นอน ไม่มีการแปะหน้าอะไรมาก่อนใดๆทั้งสิ้นฝาเดิมฝาแท้จากโรงงานโตโยต้าเลยชัดๆนะครับผมมาทุกอย่างเห็นครบหมดสวยนะถ้าแบบเทียบเป็นปีแล้วอะรถสวยมากๆนะผมด้านด้านนี้ไม่เคยมีการชนเลยและแผ่นเพจนี่อยู่ข้างหน้ารถนะครับผมขึ้นรหัส ห้า วี แซด เอฟ อี สามพันสี่ร้อย ซีซี ตามที่บอกไปครับ ประตูนะครับเดิมจากโรงงานไม่มีการแก้ประตูใดมาก่อนทั้งสิ้นนะครับผมไม่มีการชนใดๆเลยนะครับรถเดิมๆรถสวยๆรถใสๆแก้ไม่เคยแกะเลยโหเนียนจริงๆนะครับญี่ปุ่นยังอยู่ที่เดิมดีครบหมดนะครับผมยางสิบห้านิ้วอะไรต่างๆนะกระดูกงู กลมทุกจุดนะ รถอายุยี่สิบห้าปีนะ ยังขนาดนี้นะผมกล้าโชว์ทุกสัดส่วนแน่นอนนะครับผมรหัสเดิมราคาเดิมครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทที่เบอร์เดิมเลยครับ ศูนย์แปดหนึ่งครับ หกหนึ่งเก้า หกสามเจ็ดเจ็ดนะครับผมปอมซูพีครับรับสายเองทุกข้อความทุกช่องทางเลยนะที่ซูพีรถมือสองหรือว่าจะที่หน้าจอนะครับจัดการให้ผมได้เลยนะครับผม add เข้ามาจะขอรูปเพิ่มเติมอะไรต่างๆผมจัดการให้ครับผมนี่ประตูบานทุกอย่างเดิมเห็นไหมมาทุกอย่างอยู่เดิมหมดนะครับผมอาร์คเห็นชัดเห็นชัดเห็นชัดครบหมดนะครับผมมาดูกระดูกงูตรงนี้กัน อ่า รถใสๆนะครับผมไม่มีการพลิก ตะแคงคว่ำอะไรมาก่อนแน่นอนนะครับผมเดิมๆ จุดตัดทุกอย่างคมๆนะครับผมได้ดูทุกส่วนนะ ราคานี้นะ แทบจะถูกกับมอเตอร์ไซค์แล้วนะ แต่ประโยชน์นี่แดกขาดนะครับผมบอกตรงๆเลยว่าประโยชน์ของเขานี่กินขาดแน่นอนนะผมสำหรับตัวนี้นะราคานี้รับรองเลยว่าโดนใจแน่นอนครับ ด้านท้ายนะผมน้ำยาเดิมจากโรงงานนะอ่ามีแก้งานมาเล็กน้อยอย่างที่เคยพูดเนาะรถตู้เนี่ยถอยชนเล็กๆน้อยๆเนี่ยมีบ้างอยู่แล้วนะครับผมอ่านี่ยาใหม่นะครับเล็กๆน้อยๆมีนะครับผมแต่ที่บอกนะฝาไม่ได้แกะผมแปลว่าไม่ได้ชนหนักตู้มมาก่อนหรือเปลี่ยนฝามาอย่างแน่นอนนะครับผมตอนนี้อาจจะชนเล็กๆน้อยๆชนแล้วบุบอะช่างก็ต้องเคาะออกมาตามปกตินะครับผมกล้องถอยมีมาให้ครบๆนะครับผมลูกค้าติดมาให้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวจะการดูแลให้ใส่กล้องชัดๆออกไปให้ครับประตูซ้ายเช่นเดียวกันนะครับผมเดิมจากโรงงานนะครับผมไม่มีการแก้งานใดๆนะครับผมประตูอาร์คเดิมทุกอย่างของเดิมหมดแก้มอ่าไม่ได้แกะเช่นเดียวกันเดิมๆนะครับผมกระดูกงูรถเนี่ยทำไมมีสองสีเห็นปะถ้า two-tone นะสังเกตเลยรถรถตู้ถ้าเป็น two-tone ขึ้นมานะจะเป็นตัวท็อปแน่นอนนะผมนี่ก็เป็นตัวท็อปของเขาเลยนั่นเองนะครับผม และเป็น four wheel drive อ่ นอกจากว่า จะไปพาท่องเที่ยวได้ไกลๆแล้วเนี่ยยังสามารถขึ้นขึ้นเขาลงห้วยเนี่ยสบายๆเลยนะสำหรับคันนี้นะครับผมกับ body สวยๆแบบนี้นะครับผมรับรองว่าถ้า body เนี่ยบอกว่าหนึ่งในร้อยแล้วนะ ขอคำเดิมนะครับ มีเบาะ welcab แบบนี้แล้วด้วยนะครับหาเจอยากระดับหนึ่งในล้านแน่นอนนะครับผมแล้ววันนี้มีมาให้ท่านแล้วนะครับผมในราคาไม่ถึง สามแสน บาทเลยนะครับผมแล้วเรากล้าโชว์ทุกจุดแบบนี้นะครับ เห็นแล้วถูกใจแล้วชอบใจไว้แล้วนะครับผมลูกค้าที่เคยบอกผมว่าสั่งเอาไว้นะถ้ามีแล้วรบกวนโทรหาทีเนี่ยผมโชว์ให้ขนาดนี้แล้วนะยังใจเย็นเหมือนคราวที่แล้วรถไปก่อนก็เหมือนเดิมนะขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมแต่ถ้ารถยังอยู่แล้วพี่แอดมาคุยอะไรอย่างเงี้ยจะให้ส่งหน้าบ้านเนี่ยผมขับไปส่งให้ได้นะครับจัดการให้ได้ด่วนๆเลยนะผมอยากจะดูรถหน้าบ้านพร้อมจ่ายตังค์หน้าบ้านผมจัดการดูแลให้อย่างเช่นเคยนะครับผมเราไปลองขับกันดีกว่านะว่ารถอายุเนี่ยยี่สิบกว่าปีเนี่ยอายุแม่งเยอะกว่าตากล้องผมอีกว่ามันจะขับขี่เป็นยังไงแต่ไม่มีเอ๋อเลยรับรองเลยว่าขับขี่โคตรดีรอบนิ่งๆไม่มีสวิงเลยตามไปขับกันเลยครับไปนั่งสบายมากนะเว้ย แล้วเฮียพอปรับไฟฟ้าอยู่เนี่ยดูดิ ดูเบาะดิ เฮียกูหาที่ปรับหาที่ปรับเบาะตั้งนานไอ้สัตว์เอ้ยเบาะไฟฟ้าแล้วความนิ่มดูดิโคตรนิ่มเลยเนาะไม่น่าเชื่อนะว่ารถเนี่ยแม่ง
รถปีอะไรนะเก้าหกเลยเหรอ
ไม่ใช่เก้าเก้า
เก้าเก้า
ยี่สิบห้าปีเป็นพี่มึงอีก
ผมยังไม่ยังไม่เกิดอ่ะ
ใช่ป่ะ เออคิดดูดิเป็นผมนะถ้าได้ใช้นะ ไม่งี้ก็คุ้มเนาะ
อืม
แล้วราคาแม่งสองแสนกว่าบาทนี่คือแบบถ้าได้ใช้อะเนาะ
อืม
คือถูกไปเลยนะเว้ย
ถูกมากถ้าใช้
ใช่ไหม คนที่ท่านรักอย่างเงี้ยหรือคนที่แบบดูแลอยู่อย่างเงี้ยเขายังมีกำลังเที่ยวอยู่ ยังมีกำลังเที่ยวอยู่หรือ ต้องใช้ไปโรงพยาบาลตลอดเวลาอย่างเงี้ยดีมากเลยเนาะ
ดีมาก
ก็คือไม่ต้องลำบากในการแบบว่าจะขึ้นจะลงอะไรเงี้ยเนาะไม่ต้องก้าวขาหรือจะซ้ำไปอ่ะนะ มันเป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยนะเว้ย สองแสนกว่าบาทนี่แบบถ้าจะถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มั้งมอเตอร์ไซค์นี่แม่งก็นะสองสามแสนสองแสนหมดละ
อืม
หกคนเนี่ยสบายๆเลยนะแล้วเบาะมันก็แบบเฟกด้วย จะปรับหันหลังไปคุยกันก็ได้หรือปรับหันหน้ากลับมาก็ได้นะผมก็เหมือนพวกเวนจูรี่สมัยนี้แหละหรูหราแค่ไหนอะซันรูฟสองตอน นะคือแบบว่า
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีมาให้นะซันรูฟสองตอน
ก็บอกแล้วมันคือต้นแบบของ Alphard กับ Vellfire เลยนะและที่สำคัญคือฟังก์ชันทุกอย่างที่มันให้มาอยู่นะในรถอยู่ถึงวันนี้มันยังใช้ได้อยู่ครบเลยเว้ย ยกเว้นเท่านั้นกันเนาะยกเว้นม่านม่านไฟฟ้าซึ่งก็เอาไปตรวจเช็คได้แหละตามสบายเนาะอันนี้คือแบบขายแบบขายแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าพวกนี้เราไม่กล้าแกะละ ผมมีลูกค้าเก่าๆอยู่มากมายแล้วต้องขอกราบขอโทษมานะวันนี้เลยจริงๆว่าผมไม่ได้เมมเบอร์ใครเอาไว้เลยที่เคยหาตัว welcab ตัวนี้อยู่ นะครับเพราะว่า ผมไม่รู้จริงมันจะเจอเมื่อไหร่แล้วมันสึกเจอแล้วจริงๆครับต้องขอโทษจริงๆแล้วก็ขับดีไม่แพ้กันด้วย อ่ะภายในคันเนี้ยอาจจะยังดูสกปรกกว่าคันนั้นนะเฮ้ยใช้ได้นะเนี่ยเฮ้ย เออ
บาย
เออ อ่ะไป อีกทีนึง
นี่เก้าหกเก้าเก้าจริงไหมเนี่ย
เออยี่สิบห้าปี ถ้าชอบแล้วก็เดี๋ยวไปดูรอบๆคันมาให้เปิดให้ดูก่อนเนาะเดี๋ยวมาเขาถ่ายวิดีโอ insert ให้ดูนะครับผม ถ้าใจร้อนก็โทรหาผมเลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หก สาม เจ็ด เจ็ด นะครับผมเบอร์เดิมเลย รับรับสายเองด้วยข้อความนะครับผมกับทุกช่องทางนะ ที่ซูพีรถมือสองนะครับผม search ไปเจอเราอย่างแน่นอนนะครับผมเข้าไปแล้วก็รบกวนให้กำลังใจในช่องนั้นๆด้วยนะครับผมไม่ได้เป็นการกดหัวใจกดไลค์ subscribe หรือแชร์อะไรต่างๆนะครับผมรบกวนเป็นกำลังใจให้พวกเราซูพีรถมือสองด้วยนะครับ ไปดูรอบคันกันนะแต่ขอร้องเลยนะ ว่าอย่าพลาดและกราบขอโทษด้วยที่ไม่ได้มีเบอร์เบอร์ใครเอาไว้เลยขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.